แต่มันวันในโลกนี้ไม่มีอะไรวิเศษไปมากกว่าเธอจะรักเสมอเพราะว่าเธอนั้นแค่ กู๊ตไนครับสิบเก้าแปดเจ็ดหกห้าสี่สามจ้องหนึ่งบายบายมีความสุขมากๆกูดตไนท์ครับบายเซกัยนะักลังสิ มไม่เอจุ๊บจุ๊บตัวเสียจุ๊บจุ๊บขอบไว้หน่อยได้มาเห็นน้องแล้วทนไม่ไหวให้พี่ไปส่งได้มาบายบายเลิกจุ๊บจุ๊บ